คิดถึงพี่มาร์คไหมครับ คิดถึงแบมแบมไหมครับ คิดถึง MTBB ไหมครับ อะไร อะไร ผมว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะครับผม ทุกคนก็ยังมโนเหมือนเดิมครับ I don't know how to uh, translate this for you man.
It's okay, it's okay.
It's okay. Okay. แล้วก็ยังไงไหนๆพี่มาร์คมาแล้วนะครับผม คือผมจ่ายเขามาครับ ก็เลยต้อง <laughs> ต้อง ผมก็เลยอยากใช้เขาอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับเนี่ย <laughs> I pay you, so can you sing more a little bit?
Can I what?
I I pay you to come here, so can you sing more a little bit?
Of course, whatever you want.
<laughs> Whatever you want. Okay. โอเคครับผมยังไงก็เอ่อต้องขอบคุณพี่มาร์คอีกรอบนะครับผมที่เอ่อมาช่วยผมในวันนี้นะครับผม I want to thank you one more time and for real brother. แค่แตะมือกันเอง